สวัสดีค่ะ Thai Pet Academy เสนอตอน เก้า วิธีในการดูแลแม่สุนัขหลังคลอดค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่ข้อหนึ่งค่ะ ก็คือการดูแลคอกเลี้ยงลูกให้มีความสะอาดนะคะ ก็คือต้องมีการทำความสะอาดเก็บผ้าที่เลอะเลือดและก็น้ำคร่ำของแม่สุนัขนั้นออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็แทนที่ด้วยผ้าสะอาดหนานุ่มแทนค่ะ โดยที่ไม่ปล่อยให้มีสิ่งที่จะเป็นอันตรายแก่แม่สุนัขและลูกสุนัขนะคะ ข้อสองค่ะ งดอาบน้ำแม่สุนัขหลังคลอดนะคะหลังแม่สุนัขคลอดนั้นจนถึงอายุประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะ อย่าเพิ่งให้สุนัขอาบน้ำเลยนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายค่ะ แล้วก็ทำให้แม่สุนัขนั้นเกิดอาการป่วยได้ค่ะ แนะนำให้เจ้าของนั้นใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดทำความสะอาดตัวสุนัขแทนนะคะ แต่ถ้าหากบริเวณใดที่มีความเลอะเทอะมากกว่าปกติค่ะ แนะนำให้เจ้าของนั้นล้างน้ำสะอาดเฉพาะส่วนค่ะ เช่นบริเวณอวัยวะเพศหางหรือว่าขาสามารถใช้น้ำสบู่หรือแชมพูทำความสะอาดได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ ควรล้างน้ำยาออกให้หมดเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกสุนัขมีการเลียนะคะ ซึ่งจะทำให้ลูกสุนัขมีอาการท้องเสียได้ค่ะ ข้อสามค่ะ สังเกตสิ่งคัดหลั่งจากอวัยวะเพศของแม่สุนัขหลังคลอดนะคะ แม่สุนัขหลังคลอดค่ะ จะยังคงมีสิ่งคัดหลั่งที่เป็นของเหลวหรือว่าเนื้อเยื่อตกค้างจากรกออกมาทางอวัยวะเพศได้อยู่นะคะ แม่สุนัขบางตัวนั้นจะมีออกมายาวนานประมาณ แปด สัปดาห์เลยได้ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ สีของน้ำนั้นจะเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวดำคล้ำไปเป็นสีน้ำตาลแดงอีก และก็ค่อยๆดูจางลงนะคะ รวมถึงปริมาณก็จะต้องน้อยลงด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่เจ้าของนั้นควรสังเกตแม่สุนัขหลังคลอดก็คือ น้ำหรือเนื้อเยื่อที่ออกมาทางอวัยวะเพศนั้นจะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าหรือว่ามีกลิ่นเหม็นคาวที่รุนแรงนะคะ ซึ่งจะบ่งบอกถึงสภาพของการติดเชื้อหรือว่ามีการเลือดออกที่ไม่หยุดค่ะ ซึ่งในแม่สุนัขที่คลอดเองตามธรรมชาตินั้นจะพบว่าจะมีปริมาณของสารคัดหลั่งจากอวัยวะเพศหลังคลอดนั้นน้อยกว่าแม่สุนัขที่ทำการผ่าคลอดนะคะ ข้อสี่ค่ะ แม่สุนัขหลังคลอดนั้นควรได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ แม่สุนัขหลังคลอดลูกนั้นจะมีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากเสียพลังงานไปจำนวนมากค่ะ รวมถึงลูกสุนัขที่คลอดออกมานั้นจำเป็นต้องได้รับน้ำนมจากแม่ค่ะ ในช่วงนี้แม่จะมีอาการอ่อนแอมากกว่าปกตินะคะ เจ้าของควรปล่อยให้แม่สุนัขได้รับการนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ไม่ควรไปสร้างความรำคาญให้กับแม่สุนัขนะคะ แม่สุนัขบางตัวค่ะ มีความห่วงลูกสุนัขมากเลยค่ะ หากมีคนเข้าไปใกล้ๆจะทำให้แม่สุนัขนั้นมีความวิตกกังวลและจะไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ ถึงเวลานั้นแม่สุนัขอาจจะมีอาการป่วยขึ้นมาได้นะคะ ข้อห้าค่ะ แม่สุนัขหลังคลอดนั้นต้องได้รับอาหารที่เหมาะสมนะคะ จากที่กล่าวไปแล้วค่ะว่าแม่สุนัขหลังคลอดนั้นจะมีสภาพร่างกายหลังคลอดนั้นค่อนข้างอ่อนแอกว่าปกติค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้เจ้าของต้องดูแลแม่สุนัขให้ได้รับสารอาหารที่มีคุณภาพอย่างเต็มที่ค่ะ ร่วมกับปริมาณอาหารที่แม่สุนัขควรได้รับภายหลังการคลอดนั้น อาจจะต้องมีปริมาณเพิ่มขึ้น สองถึงสี่ เท่าของปริมาณในช่วงก่อนตั้งท้องเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับจำนวนของลูกสุนัขที่คลอดออกมานะคะ สารอาหารของแม่สุนัขหลังคลอดที่จำเป็นได้แก่อาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ ซึ่งช่วยในการซ่อมแซมร่างกายค่ะ ให้กลับมาสมบูรณ์ได้ไวขึ้นค่ะ เจ้าของนั้นสามารถปรุงอาหารให้สุนัขกินเองได้ค่ะ โดยการเพิ่มปริมาณเนื้อสัตว์หรือว่าไข่เข้าไปนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือจะซื้อเป็นอาหารสำเร็จรูปสำหรับสุนัขเลยก็ได้ค่ะ ที่เป็นสูตรของแม่หลังคลอดหรือว่าแม่เลี้ยงลูกนะคะ มาต่อกันที่ข้อหกค่ะ แม่สุนัขหลังคลอดนั้นต้องมีน้ำดื่มอย่างเพียงพอค่ะ เนื่องจากแม่สุนัขหลังคลอดนั้นต้องให้น้ำนมลูกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ร่วมกับสุนัขบางตัวนั้นมีอาการไม่อยากเดินออกไปกินน้ำค่ะ เนื่องจากห่วงลูกมาก หรือว่าบางตัวมีอาการเจ็บแผลจากการผ่าคลอดนะคะ ดังนั้นแม่สุนัขจึงมีโอกาสที่จะขาดน้ำได้ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ เจ้าของจะต้องวางน้ำให้แม่สุนัขกินได้เรื่อยๆ ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของน้ำที่จะไปหกเลอะเทอะตัวแม่และตัวลูกนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ สังเกตเต้านมของแม่สุนัขหลังคลอดค่ะ การดูแลแม่สุนัขหลังคลอดนั้นเจ้าของจะต้องสังเกตบริเวณเต้านมและหัวนมของแม่สุนัขด้วยค่ะ หากเต้านมหรือหัวนมนั้นมีการบวมเต่ง แดง อักเสบ จับแล้วรู้สึกร้อนกว่าปกติ หรือจับแล้วเจ็บนั้น ก็อาจจะมีปัญหาได้ค่ะ ร่วมกับน้ำนมที่ออกมานั้นมีการเปลี่ยนสีหรือว่ามีสีปนเลือดค่ะ ลักษณะพวกนี้นะคะ บ่งบอกถึงความผิดปกติได้เลยค่ะแม่สุนัขอาจจะมีภาวะเต้านมอักเสบเพียงแค่เต้าเดียวหรือว่าหลายเต้าก็ได้นะคะ ทำให้ลูกสุนัขไม่สามารถดูดนมได้ค่ะ ดังนั้นควรพาสุนัขไปตรวจอย่างละเอียดโดยสัตวแพทย์ด้วยนะคะ ข้อแปดค่ะ เป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ แม่สุนัขหลังคลอดนั้นมีโอกาสเป็นโรคไข้น้ำนมค่ะแม่สุนัขที่มีจำนวนลูกมากและลูกสุนัขนั้นดูดนมเก่งมากค่ะ จะทำให้แม่สุนัขนั้นเกิดอาการขาดแคลเซียมในกระแสเลือดได้ค่ะ ส่งผลให้แม่สุนัขนั้นพัฒนาเป็นโรคไข้น้ำนมหลังคลอดได้ง่ายค่ะ เจ้าของต้องดูแลแม่สุนัขหลังคลอดโดยสังเกตอาการที่บ่งบอกว่าไข้น้ำนมก็คือ สุนัขจะมีอาการเกร็ง ตัวสั่น ชัก อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น มีการหอบเหนื่อยง่าย กระวนกระวายเป็นต้นค่ะถ้าเกิดอาการพวกนี้แล้วแนะนำให้รีบพาไปหาคุณหมอตรวจโดยด่วนเลยนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อเก้าค่ะ หมั่นตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายของแม่สุนัขค่ะ เจ้าของควรดูแลแม่สุนัขหลังคลอดด้วยการวัดอุณหภูมิร่างกายสุนัขอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ร่วมกับการดูอาการอื่นๆของแม่สุนัขค่ะ เช่น อาการซึมไม่ทานอาหารหรือว่าอาเจียนเป็นต้นค่ะ ซึ่งอุณหภูมิโดยปกติของแม่สุนัขหลังคลอดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสาม องศาฟาเรนไฮต์นะคะ หากสุนัขมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติเป็นเวลานานนั้นมีโอกาสที่แม่สุนัขกำลังจะขาดพลังงานหรือว่าขาดสารอาหารได้นะคะ แต่หากอุณหภูมิของสุนัขนั้นสูงกว่าปกติหรือเป็นไข้เป็นเวลานานค่ะ ก็มักจะบ่งบอกว่าสุนัขอาจจะมีภาวะของการอักเสบติดเชื้อในร่างกายนะคะ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะ เช่น ภาวะมดลูกอักเสบหลังคลอด ภาวะเต้านมอักเสบ โรคไข้น้ำนม พยาธิเม็ดเลือดแทรกซ้อน เป็นต้นค่ะ การสังเกตอาการของสุนัขอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ามีปัญหาไงก็สามารถสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากกดติดตาม Thai Pet Academy ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ